สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่นะคะ ช่องน้องแอนรถถังถังถังค่ะ
ไม่ดู
คนสวย คนสวยทักทายยามเช้าหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ เงียบกริบ
สวัสดีค่ะก่อนบนทุ่งเรียงด้วย
ที่ไหน
ทูบนทูก่อนสวัสดีค่ะ
เงียบกริบ โอ้เอาไปไป
มันนี่
อ่ะไปขี่รถไป หรือจะเดิน
เดิน
เดินก็ได้ ก็ นะคุณตาก็พาน้องแอนนะเดินแบบนี้นะเป็นประจำนะคะ พาน้องนะเดินออกกำลังกายนะคะผ่อนคลาย คลายเครียดนะคะไปถูต้นไม้นะไปกินต้นไผ่ นะคะ กินหญ้านะคะตาม ข้างทางนะที่เกิดตามธรรมชาตินะคะ ก็เมื่อกี้ก็นะคะก่อนจะเดินมาถึงนี้ก็นะคะแวะนะคะ แวะร้านค้านะคะคนสวยนะคะแวะตลอดนะคะ คนสวยได้อะไรกินเมื่อเช้า แตงกวา
โอ้ย
เบาๆเบาๆ
ต้องที่คุย
เดินไม่ทันหนูแล้วนี่คนสวย เดินไม่ทันหนูแล้ว
ต้องที่คุย
แวะกินอะไร กินต้นขี้เหล็ก ไหน
ต้นไฟ
กินต้นคอย
มาวินมา
มา
เร็ว
มองหน้า มองหน้า
วิน พี่
มองหน้าทำไม
ดันเธอลงต้อง ดูยืนนิ่งๆ โอ้ยเนี่ย โอ้ย
อ๋อก็มาถึงตรงนี้แล้วตาก็จะปล่อยนะคะให้น้องแอน ก็ไปถูต้นไม้เองเลยนะคะ นะอยากถูต้นไหน
ปิดตัวนี้ให้ เรื่องนอก
ที่เก่าที่เดิมที่ประจำ สนุกไหมน้องแอนสนุกไหมคะ ม้วนบอลน้องลา โอ้ย อะไร กวักมือเรียกทำไม
เอ๊ะ
กวักมือเรียกมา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 ถูด้วยกัน โอ้ยบ้าดอกบ้าดอกถูโหลดถูโหลด คนเดียวเลยคนเดียวเลย คนเดียวเลย ไอบิจูล่ะ <laughs> ไอบิจูล่ะเอ็น
มอนจ้า
อะไร กวักมือเรียกมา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 อย่างนี้บ่
มอนจ้าเออไม่
ไปไหนไปไหน หนูจะไปไหน โอ้กวักมือเรียกน้องโฟกน้องโฟกมานี่มานี่ อ๋อเล่นดินอ่ะเต็มที่เลย เต็มที่เลยคนสวยเต็มที่เลยค่ะ พอแล้วเหรอถูพอแล้วเหรอ พอแล้วนะ
ไม่เด้อ
อะไร
โอ้ย ลองเล่นด้วย ที่หน้าไป
ก็นายกจี ครับ สนุกเขาแหละสนุกเขาแหละ เอา
เฮีย ว่าจะได้ ว่าไม่ได้ ว่าจะ ไม่เด้อ
เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่แค่คน แต่คนก็เลยได้ มาเรียนมา เฮ้ย มา มา เรียนฮะ ลองที่นี่เนี่ย เออ นี่เนี่ยแต่คุณกันเรียน
ตลอด
เฮ้ยแกคน เอ้ยมาคู่ฮะเนาะมา รับไปด้วยเลย มา ยี่เฮีย
เอา
ไป มา
ไหนไปถูต้นไหนต่อ
มา
ไปถูต้นไหนต่อเอา
มา มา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 นี่มา ตัวนี้เล่นกันมา มา เล่นมามา เล่นมาดิเฮ้ย รับไปด้วยเฮ้ย เฮ้ย มา หรือไอ้ที่เราข้างนี้
ไหนต้นนี้ต่อ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะพาน้องแอนนะคะมา ผ่อนคลายอุ้ย แมลงวันตัวใหญ่
เลือบ
เหลือบเขาเรียกว่าเหลือบ นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะกด ติดตามนะคะให้น้องด้วยนะคะจะเป็นกำลังแรงใจนะคะในการ ถ่ายคลิปใหม่ๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ